สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องขามาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 23 นะคะมิถุนายน 2567 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงแดงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ID LINE ค่ะและก็ต้องการเรียนดูดวงง่ายๆตามแบบฉบับของคุณป้าหมอเชิญเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะนะคะและก็ใครที่ไม่สะดวกนะคะไม่มีงบก็ดูในคลิปได้ค่ะต่อไปนี้ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นมีเรื่องอะไรที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูกันค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ยังคงทำงานหนักๆลุยๆนะคะในวันพรุ่งนี้หลายท่านก็ยังคงที่จะรับผิดชอบในส่วนของกิจการและดูแลบริวารนะคะแต่เพียงผู้เดียวส่วนในเรื่องของกิจการนะคะ ในเรื่องของติดต่อลูกค้านะคะประสานงานเกี่ยวกับสินค้านะก็ถือว่าดีเยี่ยมเนาะมีออเดอร์รัวๆค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้และก็เรื่องของการเงิน นะคะยังคงมีเม็ดเงินหมุนเข้ามาพี่น้องที่กังวลในเรื่องของการเงินนั้นอย่าได้กังวลนะคะพี่น้องคะยังคงมีเงินหมุนเข้ามาถึงแม้ว่าจะเป็นเงินหมุนก็ตามค่ะ ส่วน เลขนำโชคมาจากไหนในวันพรุ่งนี้เป็นตัวเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข1 0 3 2 1 1 0 3 2 1ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะขึ้นจักรพรรดิก็ยังคงเป็นผู้นำทัพอยู่นะคะนำในส่วนของกิจการนะคะนำในส่วนของบริวารควบคุมได้เป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้และก็พี่น้องวันจันทร์นั้นนะคะยังคงที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือโดยเฉพาะนะคะให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะและมีเงินสดๆเข้ามือนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาเนาะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะพี่น้องวันจันทร์บางท่านก็อาจที่จะศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองเรียนคอร์สสั้นๆก็ได้นะคะพี่น้องคะเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะก็ถือว่าเยี่ยมเลยสำหรับพี่น้องวันจันทร์พลิกปาฏิหาริย์เกิดมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องทุนทรัพย์ทรัพย์สินนะคะพี่น้องคะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข4 9 5 1 0 4 9 5 1 0ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นดูว่า นะคะรีรอจังหวะรอโอกาสรอในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเปล่าไม่แน่ใจรอไปอีกนิดนึงค่ะเดี๋ยวก็จะได้คำตอบแล้วค่ะส่วนเรื่องการเงินนั้นรู้จักประหยัดอดออมนะคะจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสีกองสีส่วนได้แล้วนะคะและสิ่งที่รอคอยจะประสบความสำเร็จทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วนะคะพี่น้องจ๋าพี่น้องวันอังคารเด่นในเรื่องของการเงินนะในวันพรุ่งนี้ขอความช่วยเหลือใครในเรื่องการเงินก็จะมีเม็ดเงินเข้ามายังคงมีเครดิตอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข9 4 1 7 6 9 4 1 7 6ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นรู้สึกว่าสายเปย์อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะและก็สวยและรวยเวอร์นะมีเซนส์พิเศษแรงๆในวันพรุ่งนี้นะคะมีลางสังหรณ์แม่นๆให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักค่ะยังคงกังวลในเรื่องของการเงินค่ะนะมีความรู้สึกว่าฝืดเงินเนาะโดนบั่นทอนในเรื่องของการเงินมีภาระหนี้สินที่จะต้องชำระแต่คิดว่านะคะหาเงินหาเม็ดเงินเข้ามาทันค่ะในวันพรุ่งนี้ส่วนในเรื่องของการงานโดดเด่นมากนะคะมีโปรเจกต์ในหัวก็ให้ลงมือทำนะประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องวันพุธกลางวัน เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเซนส์พิเศษของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข5 2 5 4 5 2 5 4ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนั้นมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นหรือเปล่าคะ มีปัญหาติดดาบนะคะมีความลับที่ไม่สามารถบอกใคร ได้หรือเปล่าคะ นะคะถ้าเราหนักนะคะเราก็ควรที่จะปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนแต่ส่วนกิจการการงานนะคะโดดเด่นเนาะในวันพรุ่งนี้ติดต่อเจรจาประสานงานเรื่องอะไรประสบความสำเร็จและก็เป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานนะคะเป็นห่วงลูกประมาณนี้พี่น้องคะทุกคนเป็นห่วงกันหมดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรากังวลมากเกินไปนั้นเนี่ยมันจะทำให้เรามีความทุกข์นะคะพี่น้องคะเนาะทำปัจจุบันดีนะคะอนาคตดีแน่ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข7261 7261ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะเป็นไงมั่งคะพี่น้องคะไม่สบายหรือเปล่านะคะระวังเรื่องของความดันไขมันนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ร่วมทุนร่วมหุ้นกับใครศึกษาข้อมูลให้ดีนะคะพี่น้องและก็ในเรื่องของการงานมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่นะคะเปิดกิจการใหม่มีไฟมีพลังนะคะส่วนเรื่องของการเงินก็หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะพี่น้องคะอย่าบ้าพลังนะคะอย่าอารมณ์ร้อนนะจะทำให้เสียการได้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข3 1 4 1 3 1 4 1ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ก็ยังคงที่จะนะคะทำงานลุยๆเหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไรเอาไว้เอาอยู่เอารอดนะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะปฏิภาณไหวพริบดีเลิศเนาะ ในวันพรุ่งนี้มีการเงินเข้ามือนะคะโชคดีในเรื่องของนะคะ ทรัพย์สินมรดกมีเงินก้อนโตเข้ามือสุขภาพก็ดีขึ้นความรักความสัมพันธ์ก็โอเคฉะนั้นพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้นะคะก็อย่าได้กังวลสิ่งที่ต้องเตือนคือห้ามคิดถึงความหลังคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้วคิดลบไม่ได้เลยนะคะทุกอย่างตั้งดีดวงเปิดค่ะพี่น้องวันศุกร์ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข8 1 5 5 8 1 5 5ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นติดดาบติดกับเรื่องอะไรคะพี่น้องคะดูว่าจะอึดอัดลังเลสงสัยยังไงไม่รู้นะคะแต่ยังไงแล้วอาจจะคิดไปเองล่วงหน้าหรือเปล่านะคะเพราะว่าไพ่บริวารนะคะก็ดีขึ้นราชินียังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงผู้ชายให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีค่ะในวันพรุ่งนี้การงานโดดเด่นนะคะกิจการโอเคควบคุมได้เป็นอย่างดีไพ่บอกว่าให้พี่น้องวันเสาร์นั้นหลั่นล้าออกเดินทางนอกพื้นที่ซะบ้างนะคะพักผ่อนพักร่างซะบ้างมองโลกในแง่ดีซะบ้างนะคะเราจะได้ไม่มีความทุกข์นั่นเองค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข2 3 5 0 2 3 5 0ค่ะขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรพี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ